รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การต่อสู้
ไป เฮ้ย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 
เข้มข้นสูสี
เจ็ดต่อสี่คะแนน แปดต่อสี่คะแนนตามมาหกต่อแปดคะแนน
เมื่อศึกนี้จบลง
ชัยนาทจะขึ้นแท่นเป็นเก้าต่อหกหรือระยองจะตามหลังมาเป็นเจ็ดต่อแปด
ทีมใดจะได้ไปต่อ
ตอนนี้ระยองตามอยู่อีกแค่คะแนนเดียว บอกเลยฮะว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรแต่บอกได้เลยว่าชัยนาทและระยองนี่เป็นอีกคู่หนึ่งซึ่งอยู่ในใจคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ
ใจนะฮะ
ระยองจากตามอยู่สี่ต่อแปด ตอนนี้กำลังจะตีเสมอแปดต่อแปดนะฮะแล้วมือบวยที่สุดของทีมก็ฆ่ามือที่เก่งที่สุดของทีมฝั่งตรงข้ามแล้วก็แจ้งเกิดในชั่วพริบตา สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าชัยนาทขึ้นแท่นเป็นเก้าต่อแปดก็จะกดดันระยองอีกครั้ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าระยอง top form เครื่องติดนำมาเป็นแปดต่อแปด
วัดกันละครับ
ทั้งสองทีมต้องทบทวนกันอีกครั้งละครับ
ผม
ทีมชนะจะได้เลือกผู้แข่งขันก่อน
พี่โป้งครับ
นี่คุณตอนนี้ผมกลับมาสู่ความเป็นจริงผมเช็คจาก ความมั่นใจของเขาแล้วและตอนนี้สิริประภาจะเป็นตัวนำแสดงครับเชิญน้องส้มครับ
มาแล้วฮะ
ศิริประภา
ใครเอากระทะมาด้วยครับเนี่ย
มีข้อกระทะด้วยข้อกระบองไงข้อกระบอง
ข้อกระบอง
เออ
เสียงกระทะเลย
ทำไมตัดสินใจส่งคนนี้ออกมาให้พวก
เขามีความมั่นใจ
อ๋อมีความมั่นใจ
และเขาจะมาเสริมความมั่นใจของเขาอีกว่าเขาจะชนะในเกมนี้ครับ
คือตอนนี้คือช่วงท้ายแล้วมันมีความมั่นใจเท่านั้นถ้าคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยข้อสุดท้ายแล้วใจจะฝ่อว่าเฮ้ยไม่เล่นแล้วเอาเอาคนที่เล่นเก่งๆแต่ในทีมผมเนี่ยสามารถพูดทุกคนเลยว่าเฮ้ยพี่เล่นก็ได้นะพี่เล่นก็ได้นะพี่เล่นก็ได้นะทุกคนสี่คนบอกว่าเล่นได้หมดเลย
แย่งกันเล่นเลยฮะ
ผมเลยเอาคนที่สายตาหนักแน่นที่สุด
ครับครับ ง่วงใช่ไหม
มาแล้วฮะโอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้นะฮะอดีตมิสทีนนะฮะ
ครับ
สวมมงกุฎแล้วก็เดินเชิดหน้าขึ้นไปทีอีกครั้ง
ใช่ใช่
ในขณะที่ระยองตอนนี้ต้องการจะหักมงกุฎเพื่อจะแปดต่อแปดเสมอ
ถูกต้อง
เอาละกรรมการ
ประจำที่ครับ
เชิญกรรมการครับ
จะเป็นเสมอแปด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้นะครับ ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ผมเชื่อพี่มาสองทีผมแย่เลยฮะ ถามอยู่นั่นแหละไม่รู้จะถามทำไม
เทรนเนอร์ฮะ
จะตีเสมอแปดต่อแปดหรือชัยนาทจะขึ้นแท่น
เรื่องนี้จะจบยังไง
มันเห็นเห็นอยู่แล้ว
แพ้เหรอ
อย่าพูดอย่างนั้น
รอสัญญาณ
ไป
ชัยนาทนี่ทำคะแนนขึ้นแท่นไปแล้วครับอีกแต้มเดียวเท่านั้นแล้วแบบนี้ระยองจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เทรนเนอร์ระยองไปไหนฮะเทรนเนอร์ระยองไปไหนแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เทรนเนอร์ระยอง
เอาไอ้เจ้าทฤษฎีเริ่มอาย
นี่ฮะมานี่ฮะคุณโป้
เทรนเนอร์ดีเจโป้งนี่ถึงกับหนีหน้าเลยครับ เมื่อแผนที่วางไว้เนี่ยผิดพลาด
โอ้โหเอาละฮะเอาละฮะ
ผู้กอง
เดี๋ยวนะแผนของคุณคืออะไรเนี่ย
ตาดำเลยนะ
ส่งมาจืดแท้
ๆจืดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว คือจริงๆต้องบอกว่าเขาเนี่ยเมื่อกี้ผมถามเช็คนะฮะว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวเราเอาจริงใครมีความมั่นใจอย่าไปแสดงพลังมั่งเขาคนแรกเลยที่ยกเลย
อ๋อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะฮะอย่า
เราเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างลูกความรู้สึกตอนนี้
แพ้
แพ้แล้วยังไง
เสียใจ
แพ้แล้วไง
เศร้า
เศร้าเศร้าทำไม เรายังมีเขายังไม่ได้ไล่เราลงจากเวที
ยัง
ไม่จบ
ชัยนาทตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วต้องการอีกคะแนนเดียวนะมากเก้าต่อเจ็ดคะแนน
ลำบากแล้วฮะเทรนเนอร์ระยองฮะคุณต้องแก้เกมนี้โดยด่วน
ผมต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี
เอาล่ะตอนนี้ชัยนาทเนี่ย ขึ้นแท่นนำมาอีกหนึ่งคะแนนเป็นเก้าต่อเจ็ดเลือกผู้แข่งขันก่อนครับ
เป็นแผนของผมตั้งแต่แรกแล้วฮะเขามีตัวช่วยอยู่ผมต้องใช้คนคนเดิมเพราะว่าใจเขามาตลอด
อ่า
เมื่อกี้ตัวเขาตัวเล็กเห็นไหมตอนเปล่าเมื่อกี้นี้ตอนนี้พอเดินออกไปประชุมนี้ตัวเขาสูงขึ้นแล้ว
อ่า
ความรู้สึกในการที่เขาบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ทำอะไรแล้ว
ที่เดินย่อเข่านะฮะ
ไม่ใช่
เป็นเกา
ความสามารถเขาความตั้งใจเขาเยอะขึ้นแล้ว คนเดิมครับพี่สุ
มาเลย หรืออดีตมิสทีนของเรานะฮะจะสวมมงกุฎแล้วปิดแมตช์ให้ชัยนาทชนะไปเป็นสิบต่อเจ็ดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป
ครับผมนี่โอกาสสุดท้ายของระยองในการต่อชีวิตต่อลมหายใจครับ
ก็คือเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะก็อาจจะคาดหวังนะครับแต่ตอนเมื่อกี้ท่านเดินมากระซิบบอกว่าเอาเลยตามสบายชิวๆถือว่ามาสนุกแล้วก็เป็นเป็นเป็นคุณอาด้วยเป็นคุณอาด้วยเป็นเป็นคุณน้าใช่ไหมฮะเพราะนั้นผมขอเชิญน้องจ้อยเลยแล้วกันฮะ
มาเลยคุณเปรมกมล
นะฮะโอเค
เป็นคุณน้า
หรือเปรมกมลจะต่อลมหายใจให้ระยองและพาให้ระยองเสมอ เก้าเก้า
ครับ
ก็สุดที่จะอย่างรู้ หรือนี่จะ ปิดแมตช์เลยกรรมการ
ประจำที่ครับ
เอาละฮะกองเชียร์ชัยนาท
กองเชียร์ระยอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีมากลูกดีมาก
อ่ามากรรมการ
เทรนเนอร์ระยองใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่นะครับ เตรียม
เอาละฮะ คือโอกาสสุดท้ายของระยอง
รอสัญญาณ
จะเป็นการเป่ายิงฉุบยกสุดท้ายของทั้งสองทีมหรือไม่หรือว่าทีมระยองจะสามารถต่อลมหายใจออกไปได้อีก
ไป เสมอ
เอาแล้วเสมอฮะเสมอฮะเอาละเอาละ กระดาษเจอกระดาษฮะ มาเลยฮะไปต่อนะฮะเดี๋ยวนะขอเวลานอกขอเวลานอก
ครับ
มีการขอปรึกษากันภายในทีมนิดหน่อยครับมาสำหรับทีมระยอง
อ่ะประจำที่ครับ
มาแล้วฮะ
เหมือนเดิม
เทรนเนอร์ระยองมีขอเวลานอกนะฮะเชิญครับ
ผมมั่นใจในตัวพี่เขาอยู่แล้วฮะไม่ต้องใช้ครับ
เตรียม รอสัญญาณ
ขอกระดาษเหรอ
จะตามมาเป็นแปดต่อเก้าหรือชนะจะจบเรื่องนี้
ไป
เอาแล้วเธอมาแล้วเธอมาแล้ว
เป็นไงฮะนี่คือหลานสาวสุดที่รักเลยของท่านเลขาโชดก
ตอนนี้นะฮะต้องจับตามองแล้วฮะเกิดการพลิกล็อกระยองตามจี้ตูดมาเลยฮะแปดต่อเก้าคะแนน
คุณเปรมกมลนี่สามารถทำคะแนนให้ทีมระยองตามทีมชัยนาทมาติดๆแล้วครับหรือว่าเธอจะเป็นกุญแจสำคัญของทีมละเนี่ย ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่อครับทีมใดจะได้เป็นผู้คว้าชัยไปในที่สุด สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ระยองคุณต้องการอีกหนึ่งคะแนนเพื่อตีเสมอ
ครับ
ชัยนาทคุณต้องการอีกหนึ่งคะแนนเท่านั้นเพื่อจบเรื่องนี้
ยังหรอกครับ
สิทธิ์ของผู้ชนะครับระยองพี่ได้เลือกผู้เล่นก่อน
อ่ะผมก็ได้คุยแล้วก็ได้ทำการเลือกกันแล้วในทีมนะครับผมขอส่งน้องพรใช่ไหมพรครับผม
มาครับ
เอาแล้ว
นี่เดี๋ยวว่าเราใช้งานน้องจอยหนักไปแล้วเดี๋ยวท่านเลขาจะสะกิดเอาครับผม
ทีนี้เรามาดูครับว่าชัยนาทจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
ความมั่นใจในทีมผมคือชิวๆแต่มันอาจจะผิดพลาด
อ๋อมีซึมออกบ้างนิดหน่อย
ใช่เล็กน้อยไปอาจจะเอ๊ะมันสนุกดีว่ะอะไรเงี้ย
แพ้มันซาดิสนะเรา
อย่าใช้คำว่าแพ้สิ
โทษโทษโทษ
ผมผมอยากจะให้คนคนเดิมมาที่เขาทำแต้มมาให้ทีมน้องแต่แรก
อ๋อ
ขึ้นมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง
น้ำฝนนะฮะ
ครับผมพี่น้ำฝนครับ
เอาละฮะมา ต้องบอกเลยนะฮะว่าคุณน้ำฝนบุญทริกนี่เธอเป็นตำนานของทีมชัยนาทแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
และเธออาจจะเป็นคนปิดแมตช์งานนี้
ครับผม
ครับ
นำชัยนาทผ่านเข้ารอบสู่รอบสิบหกทีม
ต่างคนต่างมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะฮะ
อื
ฮะ
อน่ากลัวมาก
ระยองต้องการหนึ่งคะแนนเพื่อตีเสมอชัยนาทต้องการหนึ่งคะแนนเพื่อจบเรื่องนี้
ถูกต้อง
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ระยองใช้ตัวช่วยไหมครับ
คุณถามผมเหรอฮะครับผมใช่ดิครับจะเหลือเหรอครับ
เทรนเนอร์ดีเจโป้งนี่ตัดสินใจใช้ตัวช่วยสุดท้ายนั่นก็คือเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ครับแหม่ช่างพอเหมาะพอเจาะจริงๆ
เอาแล้วเอายังไง
ผมพยายามสกัดกั้นแผนของเขานะครับไม่ให้เขาทำตามฝันเขาจะมาดับฟงดับฝันอะไร
เอาละตอนนี้
ไม่ได้เพราะนั้น
ระยองไม่ยอมให้ตำนานของชัยนาทปิดแมตช์
ผมขอเชิญตำนานของชัยนาทกลับสู่นี่นะครับ โอ้ยโอ้ย
ตัวครับ
ไม่ยอมให้ทำภารกิจ
เน ท เนท
ภารกิจสำเร็จนะฮะ
สองสามดอกแล้วเนี่ยวันนี้โดนไหมอะ
เอออ่าเทรนเนอร์ชัยนาทจะว่ายังไงล่ะฮะตัวตำนานคุณ
เอ
ไม่มีปัญหา
ไม่ได้ทำการแข่งขัน
อ
ครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าทีมผมเนี่ยมั่นใจทุกคน
ครับ
แต่ไอ้นี่ห้ามเหยียบชัยนาทแค่คนเดียว
อ๋อครับผม
เกิดนี่ไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
เออ
ผมส่งคนที่สวยๆออกมาเลยฮะ
อ่าได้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 
มาเล
โอ้นี่ขวัญใจเธอกับฉัน
ย
ตายสายทาน
เลย เออ
เอาละช่วงต้นเกมนะคุณต่ายสายทานผลงานไม่ค่อยดีนักแต่ไม่แน่เธออาจจะเป็นคนปิดแมตช์ให้ชัยนาท
ครับ
ครับผม
แน่นอนฮะ
แต่ระยองก็ต้องการข้ามคุณต่ายสายทานไปเพื่อตีเสมอเป็นเก้าต่อเก้า
อู้หูนะฮะยิ่งใหญ่มากภารกิจนี้
กรรมการ
ประจำที่ครับ
ถึงแม้จะเป็นไอดอลแต่ก็อย่าไปอ่อนข้อให้เขาเออ
เตรียม
โอ้ยมีลำนี่คุณแก้บนแล้วเหรอ
แก้บนเลยเตรียมตัวแล้ว
ได้งั้นเดี๋ยวผมแก้ล่างนะ
เฮ้ย
รอสัญญาณ ไป
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดจริงๆครับสำหรับทีมระยองจากที่ตามหลังสี่ต่อแปดเล่นบทลูกตื้อครับกลับมาตีเสมอทีมชัยนาทเป็นเก้าต่อเก้าแล้วครับ
ผมบอกได้เลยว่าฮะสำหรับระยองแล้วมันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์
ครับผม
โอ้โหเกือบจะแพ้แล้วตามอยู่สี่คะแนนตอนนี้เสมอกันเก้าต่อเก้าคะแนนโอ้โหมันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์
ดีละฮะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ความหวังเป็นสิ่งสำคัญเสมอ
ไปครับ
อะไรนะถามชมัยพรเลย
ค่ะ
ตอนนี้คุณเป็นคนสำคัญพาทีมมาตีเสมอเก้าต่อเก้าคุณรู้สึกยังไงอ่ะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากนะ
ตั้งใจจะออกค้อนตั้งแต่
มาจากบ้านเลยมาจากข้างในเลยออกค้อนมาจากข้างในเลย
เห็นพี่ต่ายด้วย
แต่หลังจากนี้ไปนะผมบอกทั้งสองทีมแล้วนะฮะนี่คือการลงไปประชุมแผนครั้งสุดท้าย
ครับ
คุณต้องกลับมาด้วยสิ่งที่ดีที่สุดของทีมเพื่อพาทีมเข้ารอบนะฮะเสมอกันเก้าต่อเก้าแล้วแยกย้ายประชุมทีม
ครับ ผมผมอาจจะไม่เอาส้มเพราะว่าส้มรู้สึกตัวเองส้มแผ่วนะฮะเดี๋ยวผมดูนะฮะอ่ะแต่ว่าถือว่าตรงเนี้ยพวกเราอ่ะมาไกล
จากแปดสี่อ่ะ
จากแปดสี่อ่ะเขาเสียให้เราสี่แต้มนี่คือกำลังใจเขาหมดนะฮะ
ไม่ได้โอเคเลยนะ
เพราะฉะนั้นคือ ต่อไป เดี๋ยวขอให้เชื่อเซนส์ผม
โอเค
นะเดี๋ยวผมขอเลือกเลย
โอเคพี่อยู่บนทีพี่เลือกเลย
โอเค
แล้วใครขึ้นไปยังไงไม่ต้องซีเรียส
ครับ
เออเก้าเก้าอ่ะสุดยอดอ่ะ
ระยองสู้
อันนี้ถือว่าเป็นการฝึกมือไปเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราชนะอยู่แล้วไง
ก็รอบนี้ก็ให้ผู้ชนะก็ชนะเพราะเมื่อกี้นี่โดนเปลี่ยนตัวเขาจับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นรอบนี้สู้
ไม่ทันใช่ไม่ทัน
สู้เลย
รอบสุดท้ายแล้วนายก
เป็นแผนเราใช่ไหม
ใช่เป็นแผน
แผนเรานะ
รอบนี้สู้ตายนะเพราะว่านายกเขาจะขึ้นมายืนเคียงข้างพี่นะจ๊ะ พี่นะจ๊ะ
ทีมเราได้เปรียบตรงที่ทีมเราสู้กันทุกคนนะมันก็เลยแบบว่ากล้าไม่มีใครเก่งกัน
ครับ
ชัยนาทสู้สู้
ช่วงหน้าจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเทรนเนอร์ดีเจโป้งมีแผนการที่จะเอาชนะเตรียมไว้แล้วฝั่งชัยนาทครับก็ได้วางตัวคุณน้ำฝนเป็นคนปิดเกมเกมนี้แผนของใครจะสำเร็จครับช่วงหน้าติดตามชม สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
จากชัยนาทนำแบบนอกรอบแปดต่อสี่
ครับ
ระยองเนี่ยขึ้นมาตีเสมอเป็นเก้าเท่าได้ต้องนับถือใจจริงๆและเพื่อเป็นเกียรติกันทั้งสองจังหวัดครับในแต้มสำคัญคะแนนสำคัญแบบนี้ครับเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองทีมนะฮะเริ่มต้นจากจังหวัดชัยนาทครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทคุณอนุสรณ์นาคาสาย
ครับผม และทางฝั่งระยองนะฮะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองคุณโชดงวิริยพงศ์
ต้องบอกเลยนะว่าทั้งสองท่านเนี่ยวันนี้ทำหน้าที่หัวหน้าทีม
ครับผม
นะครับพาทั้งสองทีมมาแข่งขันกันท่านเชิญนั่งยืนตรงนี้นะฮะโอ้โหฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเนี่ยท่านดูอยู่ข้างล่างเนี่ยประจักษ์ต่อสายตาเพราะว่าลูกทีมตัวเองไม่ธรรมดา เป็นไงฮะฟอร์มการเล่นของระยองจากเรานำน็อกรอบแปดต่อสี่ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นเก้าเท่าได้
ก็ถือว่าเขาเป็นการวางแผนที่ดีนะครับของเราก็ อย่างที่บอกไว้ว่าเราสู้ถึงหยดสุดท้าย
ครับผม
ครับอ่า
โชโดงฮะรู้สึกไงฮะจากการที่ลูกทีมเราพยายามเนี่ยไต่มาจนเสมอได้นะฮะ
ครับก็ผมก็ รู้สึกว่าทางชัยนาททักษะก็ดีนะครับแต่ผมก็นึกไม่ถึงนะฮะว่าทางทางเราเนี่ยปกติปอกทุเรียนเก่ง ตอนนี้มาเป่ายิงฉุบผมว่าจะชนะเอา
ตอนนี้แต้มสุดท้ายคะแนนสำคัญนะฮะหัวหน้าทีมทั้งสองท่านจับมือกันครับมาโอเค
สมศักดิ์ศรีมากๆนะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
แล้วตอนนี้ทั้งสองท่านนะนั่งอยู่กับลูกทีมรอเลยฮะรอเลย มาฮะเทรนเนอร์ครับ ทั้งสองทีมเชิญครับ
ครับผม
นี่คือคะแนนสุดท้าย จะต้องมีจังหวัดเดียวเท่านั้นที่ได้ตั๋วหนึ่งใบผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีม
ครับ
และหมายถึงอาจจะเป็นประตูบานแรกที่นำหนึ่งล้านบาทและเกียรติยศของจังหวัดคุณมาสู่ทีม
ครับ
ในฐานะที่ระยองตีเสมอขึ้นมาได้คุณได้สิทธิ์เลือกผู้เล่นคนสุดท้ายครับ
เชิญครับ
ผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้ น้องๆก็บอกว่าใช้เซนส์ของเทรนเนอร์เลยนะครับ สัมผัสแรกที่ผมมองเธอและผมเชื่อมั่นเธอกับการที่เธอขึ้นมายืนบนเวทีเป่ายิงฉุบนี้ครั้งแรกเธอก็ชนะแล้วและเธอจะชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญคุณเชอรี่ครับ
มาแล้ว
ได้รับสิทธิ์อันยิ่งใหญ่นี้ในการปิดเกมนะฮะ
ชัยนาทครับเลือกผู้เล่นคนสุดท้ายของทีมคุณ
จริงๆแล้วไม่ต้องใช้คำว่าเลือกครับคนที่นั่งดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็รู้แล้วว่าผมต้องเลือกใครแล้วเนี่ยก็รู้พี่ไปก็รู้ก็ต้องรู้ว่าต้องเลือกใครแล้วคือแชมป์ก็ต้องเฉือนด้วยแชมป์คนที่เก่งก็ต้องมาเจอคนที่เก่งจริงฮะไอ้เกิดไม่เกี่ยวไม่ต้องยิ้ม
โอ้โหนี่เราเราเรายัง
แหมเนี่ย
ส่งยิ้ม
เลย
เออ
ยังคิดว่าเป็นอีกเหรอ
เออ
ผมเลือก แชมป์เก่าของผมเลยครับ
มาเลย
ครับ
หน้าเหมือนกันอะไรขนาดนี้เนี่ย
นี่คือการเป่ายิงฉุบหนึ่งครั้งในชีวิตเท่านั้นเองนี่คือหนึ่งคะแนนง่ายๆแต่ความหมายคือการพาทีมของคุณผ่านสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ครับ
หลังจากที่ขับเคี่ยวกันมานัดนี้คือนัดตัดสินแต้มสุดท้ายชัยนาทหรือระยองทีมไหนจะได้ผ่านเข้ารอบกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
เสียงดังเลยเว้ยรอบนี้เว้ย
เตรียมเฮให้สนั่นเลยนะ
ยกนี้จะเป็นยกสุดท้ายของทั้งสองทีมหรือเปล่าใครจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สามารถพาทีมเข้าสู่รอบต่อไป
เชิญระยองก่อนเชิญครับระยองเชิญครับ รอก่อนรอก่อนมาออกมาเชิญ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 มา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 โอ้โหมานะฮะมาพี่โป้งเชิญเชิญอยู่มุมนะฮะ
โอ้ กราบขอประทานอภัยครับ
พี่โป้งพี่โป้งอยู่มุมมุมสุดนะฮะโอเค ต้องบอกว่าวันนี้ระยองทำได้ดีจริงๆ
ครับ
แปดต่อสี่แล้วคุณขึ้นมาเป็นเก้าต่อเก้าได้
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าไม่มีวันที่ทีมไหนกำลังจะยอดเยี่ยมและไล่ตามกันมาแบบนี้รู้สึกไงได้มาร่วมสนุกกับเราครับ
สนุกค่ะ
สนุกนะฮะ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นแล้วก็ต้องขอบคุณเทรนเนอร์
อ๋อ
วางแผนเก่งมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
เปรมกมลฮะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะต้องจดจำ
ค่ะก็มีความสุขนะคะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาร่วมรายการค่ะ
ศิลปภาศิลปภาเป็นยังไง
ดีใจมากค่ะสนุกมากค่ะ
ครับผม
นะครับ
ใช่ไหมพรนะคุณได้อะไรจากเกมนี้ฮะ
ค่ะก็มีดีใจนะคะที่สามารถทำให้ จังหวัดระยองสามารถเก้าต่อเก้าได้ เป็นแต้ม
ถือว่าแม้วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็แพ้อย่างสวยงามเทรนเนอร์เทรนเนอร์เครดิตเป็นของคุณเลยฮะ
ผมจะบอกว่าถึงเราทำมาถึงขนาดนี้นะต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทางด้านน้องๆผู้เข้าแข่งขันเนี่ยผมเชื่อว่าเธอมาถึงขนาดนี้เธอได้ใจไปทั้งระยองและผมว่าทั้งประเทศไทยเลยแหละครับ
และสุดท้ายนะฮะท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับคุณโชดกวิริยพงศ์ครับวันนี้คุณเป็นตัวแทนของทีมระยองพูดกับพี่น้องชาวระยองหน่อยครับ
ครับคือก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความดีใจกับทีมชัยนาทด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องชาวระยองนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับลูกทีมของจังหวัดระยองเราเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสอีก ก็อาจจะมาอีก
ทีนี้ต้อนรับเสมอครับขอบคุณในการมานะครับระยอง และอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายชัยนาท ท่านยืนกลางท่านยืนกลางเลย โอเคมามามา เรียกคุณสุภาพรอยู่เนี่ยมา มานี่ครับ
แม่ตัวใหญ่ขึ้นจริงก็จะไม่พอเลยเป็นไง
โอ้ ต้องบอกเลยฮะว่าคุณน้ำฝนบุญทริกฮะ บอกเลยเลยว่าในพิภพของการเป่ายิงฉุบนี้คุณถือว่าเป็นยอดขุนพลเลย
ครับผม
แล้ววันนี้ปิดแมตช์พาชัยนาทเข้ารอบอย่างสวยงามมากเป็นไงคุณรู้สึกไงกับเกมเป่ายิงฉุบวันนี้
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายมากเป่ายิงฉุบเราไม่ค่อยได้ซีเรียสกับการเป่ายิงฉุบแต่ว่ามาครั้งนี้รู้สึกว่า เป่ายิงฉุบเป็นเป็นอะไรที่แบบว่ามันเปลี่ยนอะไรได้หลายๆอย่างเนี่ยค่ะ
ครับสุนทรภรณ์วันนี้คุณก็ผลงานโดดเด่น
คือถึงแม้ว่าจะเป็นเก้าต่อเก้าแต่เก้าต่อเก้าเราก็ชนะแล้วค่ะ
ครับคุณสายทานฮะในฐานะที่กลับมาอีกครั้งในเป่ายิงฉุบ
กลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นกว่าครั้งก่อนมากๆแล้วก็มีความรู้สึกกดดันในเกมนะคะแต่หมายถึงว่าพอพอเราได้เล่นเกมร่วมกันมันก็มีความรู้สึกถึงความสาสามัคคีกันนะคะแล้วก็
มีเล่นของด้วยนะคะ
ค่ะเล่นเล่นของด้วยค่ะตอนสุดท้ายนี้นะคะขอให้แบบชนะอะไรอย่างนี้ก็ก็ดีใจค่ะแล้วก็ยินดีนะคะที่ได้ร่วมเล่นเกมกับทีมระยองด้วยยังไงก็ฝากหมูหยองด้วยนะคะ
และชายหนุ่มที่ได้พิสูจน์แล้วว่า ฟุตบอลเตะเก่งไม่ได้แปลว่าเป่ายิงฉุบได้นะครับเกิดฮะวันนี้เป็นไงฮะความรู้สึกมาเล่นเป่ายิงฉุบ
พลาดง่ายๆเลยครับ
ให้มันพูดอีกเหรอเนี่ย
สู้สู้ผู้หญิงไม่ได้ครับ
ฮะ
อุ้ยไม่ไม่ใช่แค่ว่าสู้ผู้หญิงไม่ได้คือการเป็นเล่นเกมเนี่ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
จังหวะด้วยครับจังหวะด้วยดวงด้วย
ครับผม
ส่วนหนึ่งความสำเร็จของทีมครับต้องยกให้กับเทรนเนอร์ปีโป้เลยวันนี้
ขอบคุณครับคือจริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่ของผมหรอกจริงๆแล้วทุกคนช่วยกันคุยช่วยกันแชร์ความคิดเห็นมากกว่าครับก็เลย
ช่วยกัน
เป็นคนที่ยืนตรงกลางมากกว่าครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ให้เป็นของขวัญคุณเกริกละกันวันเกิด
อ๋อ
วันนี้วันเกิดด้วย
โอเคแต่คุณเกริกไม่ได้มอบของขวัญให้กับทีมเลยนะเออและสุดท้ายนะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับคุณอนุสรณ์นาคาสายวันนี้คุณเป็นแม่ทัพนำทีมมาคว้าชัยชนะให้ชาวชัยนาทกลับบ้าน
ครับก็ชื่นชมกับลูกทีมทุกคนนะครับที่ทำได้ดีจริงๆและขอชื่นชมกับทีมระยองด้วยว่าสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆนั่นคือความมุ่งมั่นนะครับแต่ว่าเป่ายิงฉุบถือว่าเป็นกีฬาที่เอา ศิลปวัฒนธรรมมาให้พวกเราเนี่ยได้เล่นกันอย่างอย่างจริงจังและให้ลูกหลานเด็กๆเนี่ยได้เห็นว่าเป่ายิงฉุบเนี่ยมีอะไรมากมายนะครับ
หวังว่าในการกลับมารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะฮะชัยนาทจะมาในเครื่องแบบชุดเต็มแล้วเอาหุ่นฟางนกมาตั้งด้วยนะฮะแสดงความยินดีนะครับทีมชัยนาท
และทีมชัยนาทก็คือทีมที่ห้าที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมเรียกว่าต้องลุ้นกันจนถึงยกสุดท้ายเลยทีเดียว และดาวเด่นของทีมก็คือคุณน้ำฝนบุญทลิกนั่นเองไอเย ซึ่งเธอทำคะแนนให้กับทีมได้ถึงหกคะแนนถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่พาทีมตบเท้าเข้าสู่รอบต่อไป
ไอ้น่ารักอะ
แล้วผมฝากกำลังใจครับเมืองแพร่สู้สู้
เอาละครับฝ่ายแดงจังหวัดแพร่
นครสวรรค์สู้
เอาละฮะฝ่ายน้ำเงินนครสวรรค์